เจริญสุขท่านพุทธศาสนิกชน ทุกๆท่าน สำหรับ ในตอนนี้ ก็มาทำความรู้จัก ความสำคัญ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญ รวมไปถึงวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นนั้นก็คงจะต้อง ลำดับเหตุการณ์ ให้ท่านผู้ฟัง ชาวพุทธทุกๆท่าน ได้ทราบความเป็นมาเป็นไป ความสำคัญ ในเหตุการณ์ต่างๆวันสำคัญ ทั้งหลายเหล่านี้ที่เราชาวพุทธ ต่างก็ยึดถือ ปฏิบัติเป็นวัฒนธรรม เป็นจารีตเป็นขนบธรรมเนียม สืบสืบต่อกันมา ถ้าพูดถึงวันสำคัญ เกี่ยวกับ ทางพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นพุทธบูชา แต่ก่อนนี้ก็จะมีอยู่วันเดียว ก็คือวัน วิสาขบูชา เป็นวันที่ เราชาวพุทธศาสนิกชน ทุกๆหมู่เหล่า ทุกๆประเทศ ก็จะให้ความสำคัญในวันนี้ เนื่องจากวันนี้ เป็นวันที่กล่าวถึง วันประสูติ ตรัสรู้ และ ปรินิพพาน ของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ ต่อจากวันนี้ไป อีกเจ็ดวัน ก็คือวันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาคือวันที่ พูดถึงวันที่ ประชุมเพลิงพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือหลังจากวัน วิสาขบูชาไปอีกเจ็ดวัน วันสำคัญทางการบูชาของชาวพุทธก็จะมีอยู่ อยู่เท่านี้แหละท่านผู้ฟังแต่ในส่วนหลังที่เป็นวัน อัฐมีบูชานั้นก็ ไม่ค่อยจะมีแล้ว ทุกวันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็น มี งานพิธีหรือวันสำคัญที่กล่าวถึงเรื่องนี้ สักเท่าไหร่นัก นี่คือที่มาของความสำคัญวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แต่สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่แกะดำคัมภีร์ชีวิต จะพูดถึงเหตุการณ์สำคัญ ในวันดังกล่าวก็คือวันอาสาฬหบูชา แล้วก็ วันสำคัญทางพระวินัย คือเป็นส่วนของพระวินัยก็คือวัน เข้าพรรษา ก็จะ ลำดับ เล่าเรื่อง ที่มาของวัน ดังกล่าวให้ท่านฟัง แต่นี้เรามาดูว่าเหตุการณ์ ในวันอาสาฬหบูชานั้น สำคัญอย่างไร มีที่มาที่ไปอย่างไร ก็ หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน ได้ตรัสรู้ พระองค์ท่านก็ทรง ระลึกถึง อาจารย์ทั้งสองท่าน ก็คือ อาราระดาบส และอุทกดาบส เพราะก่อนที่พระองค์ท่าน จะ ปลีกมาเพื่อปฏิบัติ อาจารย์ทั้งสอง ก็เคยกล่าวประวารณาไว้ว่า หากท่านตรัสรู้ธรรมใดๆก็ตาม ที่สามารถชนะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายได้ อย่าลืมกลับมาแสดงธรรมนั้น ต่อ อาจารย์ทั้งสองด้วย นั่นคือ เหตุ หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมแล้วก็ ทรงตรวจดูว่าอาจารย์ทั้งสองนั้นอยู่หรือไม่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่เมื่อตรวจแล้วก็พบว่า อาจารย์ทั้งสองนั้นเพิ่งเสียชีวิตไป ดังนั้น ลำดับต่อมาก็คงจะเป็นผู้ที่เคยอุปถากก่อนตรัสรู้ นั่นก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งได้พากันคิดว่าพระองค์นั้น คงจะ ละความเพียรแล้วคงจะหันมา มากๆในการเสวยในการดำเนินชีพเพลิดเพลินไปเสียแล้ว ก็เลยพากันปลีกออกจากไป เมื่อ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรวจดู ด้วยพระญาณนะท่านผู้ฟังด้วยญาณ ของพระองค์ท่านก็เห็นว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นอยู่ที่เมืองพาราณสีที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ดังนั้นพระพุทธองค์ก็เลยทรง เดินทางเพื่อที่จะไปแสดงธรรมเทศนาสอน หรือโปรด พราหมณ์ทั้งห้าก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ พระองค์ท่านก็เดินทางไปเมื่อไปถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่ที่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่ ทางอัญญาโกณฑัญญะถือว่าเป็นอาวุโสเพื่อน มองเห็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตเสด็จเดินมาแต่ไกล พอเห็นอย่างนั้นปั๊บก็เลยหันไปบอก พราหมณ์ทั้งสี่คนก็คือวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิว่า นั่นเห็นไหมล่ะ พอพวกเราไม่อยู่อุปถากเฝ้าดูก็ลำบากอยู่ไม่ได้ เนี่ยถึงขั้นอยู่ไม่ได้ต้องเดินทางมาหาเราอย่างไรอย่างไรเสียเราก็เฉยเถอะเราไม่แสดงความเคารพด้วยการ ลุกขึ้นต้อนรับ ว่าอย่างนั้นคุยกันว่าอย่างนั้น แต่ว่า เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาใกล้ ไอ้ที่คุยกันไว้ทั้งหมด ลืม ก็ลุกขึ้นน้อมแล้วก็จัดอาสนะ ถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยดี ลืมหมดเลยที่นัดกันไว้ว่าจะไม่ลุกต้อนรับไม่ไม่แสดงความไม่สนใจอ่ะเราจะไม่สนใจว่าไง แต่สุดท้ายขึ้นมาก็ ต้องลุกขึ้นต้อนรับและจัดอาสนะในที่สูง แล้วตัวเองก็ลงนั่ง นั่ง หลังจากนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยกล่าว กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่า นี่แน่ ท่านมหาบัณฑิตพราหมณ์ทั้งหลาย บัดนี้เราตถาคต ได้ตรัสรู้ในธรรม ในอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เราจึงได้เดินทางมาเพื่อแสดงธรรมนั้นแด่พวกเธอ เมื่อ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสอย่างนั้น ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่ได้เชื่อ ก็เฉยเสียนิ่งเหมือนไม่ได้ยิน หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสำทับเป็นรอบสองว่า ท่านพราหมณ์ทั้งหลาย ตลอดเวลาที่ท่านได้พบเจอเราและอุปถากเรา ท่านเคยได้ยินเราได้กล่าว สิ่งนี้หรือไม่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็มองกันอัญญาโกณฑัญญะก็มองอืม ไม่เคย พระพุทธองค์ไม่เคยกล่าวสิ่งนี้ เมื่อ เป็นเช่นนี้ทุกคนก็เลยหันกลับมา น้อมแล้วก็สงบลงรับฟัง หลังจากนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรม อันมีเนื้อหาสาระดังนี้ท่านผู้ฟัง หมู่ชนใดที่ประกอบดำเนินชีวิตด้วยการเพลิดเพลินกับกามคุณทั้งห้า ก็ไม่แตกต่างจากหนอนที่นอนอยู่ในบ่อปฏิกูลฉันใดก็ฉันนั้น กามคุณทั้งห้าได้แก่รูป อันสามารถกระทบหรือมองเห็นได้ด้วยดวงตา เสียง อันสามารถกระทบรับรู้ได้ ด้วยหู กลิ่น อันสามารถรับรู้และกระทบได้ ด้วยจมูก รส อันสามารถรับรู้และกระทบได้ด้วยลิ้นชิวหา สัมผัสทางกาย แข็งอ่อนร้อนหนาว อันสามารถกระทบได้ด้วยกาย เรียกว่าโผฏฐัพพะ นี้แหละเรียกว่ากามคุณทั้งห้า อันเป็นที่นำพา เหล่าสัตว์ทั้งหลายเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้เวียนว่ายเป็นวัฏสงสาร เวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้ไม่รู้จบรู้สิ้น หากมีนักพรตปราชญ์ หรือบัณฑิตใดๆให้ความสำคัญ และเพลิดเพลินอยู่ ในกามคุณทั้งห้านี้ ย่อมมิสามารถจะหลุดพ้นจากความทุกข์ ได้เลย เรากล่าว ธรรมนี้ว่ากามสุขัลลิกานุโยค นักพรต นักบวช บัณฑิตใด ที่ ประกอบไปด้วยการทรมานร่างกาย อันเป็น ธรรมชาติของโลกธาตุ มีดิน มีน้ำมีลม และมีไฟ มีความสมดุลเกื้อกูลกันไปเป็นอัตภาพ แต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่า ความไม่เที่ยง และ เกิดทุกขเวทนาขณะเป็นอยู่ และสุดท้าย ก็สลายไปในที่สุด หากนักพรต บัณฑิตใด ประพฤติพรตพรหมจรรย์ แต่ยังการทรมานอัตภาพ ให้ เกิดความทุกขเวทนา อันทนได้ยาก ย่อมมิสามารถ ที่จะทำให้ สำเร็จหรือบรรลุในธรรม อันเป็นโมกขธรรม อันสูง ก็คือ ธรรมอันเหนือกว่าความทุกข์ทั้งหลาย ธรรมอันเหนือกว่าการเกิดแก่เจ็บตาย ธรรมอันเหนือกว่าวัฏฏะสงสารที่หมุนเวียนวน อุปมา เหมือนการตึงสายพิณ ที่ตึงเกินไป ย่อมมินานวัน จะต้องขาดเสีย ย่อมไม่ใช่ทางแห่งความสำเร็จ และ เช่นเดียวกัน หากสายพิณนั้นหย่อนเกินไป คือหลงไหลเคลิบเคลิ้ม อยู่ในกามคุณ ที่กล่าวมาในข้างต้น ก็ย่อม ให้สำเนียงเสียงที่ไม่ไพเราะและ ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้นเลย ท่านพราหมณ์ทั้งหลาย ดูก่อน พราหมณ์ทั้งหลาย เธอจงมองดูทางอันเป็นทางระหว่างกลาง คือไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป คำว่าตึงนั้นไซ ให้ความหมายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค คำว่าหย่อนนั้นไซ ให้ความหมายเป็นกามสุขัลลิกานุโยค สิ่งทั้งสองนี้เรียกว่าธรรมอันเลว ไม่ใช่ทางแห่งมหาบัณฑิตผู้ที่จะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร หรือกองทุกข์ทั้งมวลได้เลย ดูก่อนพราหมณ์ทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทา การดำเนินอยู่ในปกติปกติที่เป็นกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป แม้นตึงสายพิณได้เช่นนี้ ย่อมบรรเลงเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะ ใช่แล้ว พราหมณ์ทั้งหลาย ตถาคต เป็นพระสยัมภู เป็นผู้รู้ด้วยตนเอง แล้วเห็นแจ้งเข้าถึงแล้ว ว่า ทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทานี้แหละ เป็นทางแห่งความสำเร็จในมรรคผลและพระนิพพาน และธรรมที่จะทำให้สำเร็จ ในมรรคผลนิพพานได้นั้น มีอยู่สี่อย่างด้วยกัน เรียกว่า อริยสัจสี่ หนึ่ง ทุกข์ทั้งหลายทั้งมวล สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งมวล สาม นิโรธ แนวทางเพื่อจะดับเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งมวล สี่ มรรค อันมีองค์แปดเป็นความชอบ ความชอบทั้งแปดอย่าง เราเรียกว่ามรรคมีองค์แปด นี้แลพราหมณ์ทั้งหลาย คือทางแห่งความสำเร็จ เหนือทุกข์ในวัฏสงสาร เป็นมรรคผลและพระนิพพานอย่างแน่เทียว